เฮ้ย ไหนนะ กองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นสุขภาพ ไหนเห็นเขาว่ากำลังจะออกด้วย พี่ปอมคะ
คะ
พี่ปอมเห็นบ้างไหมคะกองไหนอะคะที่เขาบอกอะค่ะ
อ้าว นี่ไง อยู่ตรงนี้เลยที่กำลังจัดอยู่
อ๋อ โอ
ใช่เพราะว่าเราเตรียมพร้อมจะออกในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ
้ ว้าวเยี่ยมไปเลยค่ะพี่ปอมคืองี้ค่ะเมื่อกี้เนี้ยหนูว่าคุยกับพี่โจ๊กไว้ใช่ไหมคะว่าเราเห็นเทรนด์เรื่องของสุขภาพเนี่ยกำลังมาแรงมากตอนแรกอะหนูก็คิดว่าหนูอะจะแปลงร่างไปเป็นคุณหมอเพื่อที่จะไปเกาะกระแสกับเทรนด์นี้แหมคุณหมอเขาก็เงินดีอะนะคะแต่หนูลองไปลองมาไม่น่า
เออ ค่ะ อืม อืม
work เลยค่ะสงสารคนไข้อะค่ะพี่ปอมคะก็เลยเหลือไว้แต่ prop กับพี่ปอมลองตรวจไหมคะหนูสามารถด้วยนะคะ
อ๋อเป็นเพราะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยตรวจเนาะสบายดีนะคะช่วงนี้โอเคแหมเดี๋ยวอดใช้วิชาเลยก็เลยคิดว่ามันลงทุนผ่านกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นสุขภาพอยู่แล้วดีกว่าง่ายกว่ากันต้องเยอะ
เออ ใช่ ค่ะสบายดี ค่ะ
เราก็รวยไปด้วยได้ถูกต้องไหมคะพี่ปอมคะ
ใช่ค่ะสร้างสุขภาพการลงทุนที่ดี
อ้ายโอเคเลยสุขภาพการลงทุนที่ดีเยี่ยมไปเลยและที่พี่ปอมบอกว่ากองนี้ที่เตรียมพร้อมกำลังจะออกคืออะไรคะพี่กองนี้น่ะ
อืม อ่า นี่ค่ะ
ค่ะ
กองนี้นะคะ K Global Healthcare นะคะก็คือง่ายๆก็คือกองทุนนี้จะลงทุนในกองทุนหลักที่ชื่อว่า
ค่ะ อืม
ของ JP Morgan Global Healthcare
ค่ะ อ่า
ก็บริหารงานโดยบจชั้นนำระดับโลกนะคะ
ค่ะโอ้
JP Morgan
ว้าว
ก็เขาก็มีสินทรัพย์ภายใต้การจัดการกองทุนเนี่ย
อืม
กว่าเกือบ2ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
โอ้โห
เป็นบจสัญชาติอเมริกัน
ค่ะว้าวแล้วอย่างนี้เนี่ยสไตล์การลงทุนเขาเป็นแบบไหนคืออยู่ตามชื่อเนี่ยก็แสดงว่าต้องไปลงทุนในหุ้น
หุ้นกลุ่มสุขภาพ
กลุ่มสุขภาพทั่วโลกเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ทั่วโลกใช่แล้วค่ะ ก็คือตามชื่อเนาะ Global Healthcare ก็ลงทุนในหุ้นกลุ่มสุขภาพทั่วโลกแต่ทีนี้ถ้าน้องทีน่าพูดถึงหุ้นกลุ่มสุขภาพอาจจะนึกว่าเอ๊ะมีแต่บริษัทยาหรือเปล่า
ค่ะ ใช่เออเออเออ
จริงๆเนี่ยนอกจากบริษัทที่คิดค้นแล้วก็ผลิตตัวยาออกมาจำหน่ายเนี่ยนะคะก็ยังมีบริษัทที่เป็น
ค่ะ
ตัวที่ให้บริการทางด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือศูนย์การบริการสุขภาพนะที่ต่างประเทศอาจจะมีอย่างนี้เยอะ
อ่า ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะเป็นว่ากลุ่มประกันนะคะหรือรวมถึงหุ้นที่บริษัทที่เขาทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางการแพทย์นะนวัตกรรมใหม่ๆเครื่องมือทางการแพทย์
อ่า ค่ะ อ่า โอ้ เอออะไรก็ตามที่ทำให้เราแบบว่าสวยอย่างยั่งยืนและยาวนานมากขึ้นเออแต่สวยตรงนี้ไม่ใช่แค่แบบรูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวเขาเรียกว่าสุขภาพภายในต้องดีด้วยบริษัทพวกนี้เขาก็จะคิดค้นกันออกมาใช่ไหมคะโอเคยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยสิคะคุณพี่ว่ามันมีหุ้นอะไรบ้างที่เราพอจะรู้จักกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าใช่แล้ว ใช่ค่ะ ค่ะ อืมถูกต้อง ถ้าในตัว top 10 นะคะที่ชื่อคุณคุ้นหูสมมติ
อืม
จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน
อ๋อ
พูดชื่อนึกว่าทำแต่
เอาครีมบำรุงโลชั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เนาะเครื่องบำรุงผิวใช่จริงๆจอห์นสันจอห์นสันเนี่ยเขามีตัวยาที่เป็นยาสามัญประจำบ้านที่
อืมอืม
พวกเราต้องใช้กันอยู่แล้วอย่างตัวไทลินอลยาแก้ปวดนะคะหรือว่าตัวเซอร์เทคยาแก้แพ้
เหรอ อ๋อ อ๋อเขาทำเหรอ อ๋อโอ้โหใช้ตลอดเลยอะ
ใช่หรือว่าอย่างเบเยอร์
ค่ะ
นะ
เอาวิตามิน
เบเยอร์เนี่ยบริษัทเขาทำตัวยา
อ๋อ
แอสไพรินยาแก้ปวดอันนี้ก็คุ้นหูเหมือนกัน
อ๋อ เออคุ้นหูเหมือนกัน
หรือว่าจะเป็นบริษัทโนวาทิสโนวาทิสเองเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยมียอดขาย
ค่ะ อืมอืม
ทางเวชภัณฑ์เนี่ยสูงที่สุดเลยนะคะแล้วก็
ว้าว
ยาเฉพาะทางของเขาที่โด่งดังเนี่ยจะเป็นการรักษาในโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อืม อ๋อ โอ้โหอย่างที่พี่โจ๊กบอกไว้เหมือนกันว่าบริษัทพวกนี้เนี่ยเขาจะคิดค้นตัวยาใหม่ๆออกมาแล้วเขาก็จะไปจดสิทธิบัตรเอาไว้ให้เขาสามารถขายได้คนเดียวอะไรแบบนี้นี่ก็คือตัวอย่าง
ใช่ค่ะ ทีนี้ใช่ในตัวของเมื่อกี้ทีน่ายังพูดถึงสไตล์การลงทุนอยู่เลย
ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่เอายังไม่หมดเหรอจากการลงทุนโอ้โอ้
ใช่ ยังไม่หมดเมื่อกี้บอกว่ายกตัวอย่างหุ้นไปแล้ว
ใช่ค่ะ
วิธีการคัดเลือกหุ้นเขาเนี่ยก็จะเป็นวิธีการ bottom up
อ่า
วิเคราะห์รายบริษัทนะคะอย่างที่เรารู้กันก็
ค่ะ
ทีมจัดการการลงกองทุนของเขาเนี่ยจะเข้าพบปะบริษัทเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยประมาณ1,000บริษัทเลย
อืม พันกว่าบริษัทเลย
ใช่เพื่อให้เฟ้นเลือกหุ้นนะคะเขาจะกระจายอยู่ที่ประมาณ50-90ตัว
ว้าว
ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่70ตัว
โอ
ก็ถือว่าเป็นการกระจายการลงทุนในหุ้นกลุ่มสุขภาพทั่วโลก
้ เออเออเออ
นะคะถ้ามันพูดถึงในแง่ของภูมิภาคเองเนี่ยต้องบอกว่าหุ้นกลุ่มสุขภาพเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
กระจุกอยู่ในสหรัฐเยอะหน่อย
อืมอืมอืม
นะถ้าเกณฑ์มาตรฐานหรือ MSCI
ค่ะ
World Healthcare เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ60กว่าเปอร์เซ็นต์
อ่า ที่อยู่ในสหรัฐ
ใช่ที่จดทะเบียนในสหรัฐนะ
อืม ค่ะ
ซึ่งกองทุนเราเนี่ยก็ใกล้เคียงลงทุนอยู่ที่ประมาณสัก60%
อ่า ที่เป็นของบริษัทยาในสหรัฐเนี่ยแหละ
ใช
ส่วน่ที่เหลือล่ะคะ
ก็จะมีอยู่ในยุโรปนะคะแล้วก็มีอยู่ในทางญี่ปุ่นแล้วก็เอเชีย
อ่า อ๋อ อ๋อ
บ้านเรา
โอ้โห ก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงไปในตัวด้วยอะเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
หนักไหมคะคุณพี่น้องช่วยถือดีไหมคะ
เดี๋ยวเอาตะกร้ามาถือทีเดียวแล้วกันเนาะอันนี้วางไว้ก่อนละกัน
อ่าตะกร้ามาถือทีเดียวโอเควางไว้ก่อนทีนี้หนูถามเพิ่มเติมได้ไหมคะคุณพี่ประเด็นก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยแอบศึกษามาบ้างพอสมควรกับพี่ปอมว่ากองทุนรวมเกี่ยวกับหุ้นสุขภาพเนี่ยก็มีเยอะหลายกองมากเลย
ค่ะ อืม ก็ทยอยกันออกมาในปี่นี้
ใช แต่จุดเด่นของกองนี้จริงๆเนี่ยคืออะไรคะพี่ปอมคะ
ต้องบอกก่อนว่า ตัวกองทุนหลัก JP Morgan Global Healthcare ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
กองทุนหุ้นสุขภาพทั่วโลกเพียงไม่กี่กองเลยที่ได้รับการนิยมจากนักลงทุนทั่วโลก
อืม ค่ะ อืม
ไซส์กองปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะก็เรียกว่าค่อนข้างใหญ่แล้วก็แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้เขามีจุดเด่นก็คือในเรื่องของทีมงานจัดการของเขา
อืม ค่ะ ค่ะ
ทีมงานจัดการกองทุนของเขาเนี่ย ที่ประกอบไปด้วยผู้จัดการกองทุนนะคะแล้วก็นักวิเคราะห์เองเนี่ยเขาก็จะกระจายอยู่ในภูมิภาคที่มีความสำคัญ
อืม ค่ะ อ่า
ใน กลุ่ม Healthcare เนี่ยนะคะก็จะมีทั้งในนิวยอร์ก
อืม ค่ะ
ในลอนดอนนะคะแล้วก็ในญี่ปุ่นเขาจะกระจายตัวอยู่แล้วก็
อืม อ๋อ เออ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 
ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ย สองท่านนักวิเคราะห์เนี่ยมีดีกรีแพทย์เลย
ค่ะ ว้าว
เขาก็จะมีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางนะเกี่ยวกับตัวยาหรือเกี่ยวกับความเป็นมาที่มาที่ไปของตัวยาตัวนั้นนะคะแล้วก็รวมไปถึงว่าประสบการณ์
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เฉลี่ย
อืม
ของทีมเนี่ยที่เกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยก็อยู่กว่า 14 ปีก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาในทุก cycle แล้ว
โอ้ เออ ว้าวก็คือเอาคุณหมอมาเป็นนักวิเคราะห์เป็นหนึ่งในทีมวิเคราะห์เลยแล้วถ้าไม่มีดีกรีแพทย์แต่ว่ามีดีกรีของการใส่ชุดแพทย์และอุปกรณ์แบบนี้เขาจะรับไหมคะ
อ่าใช่ แต่ลองไปสมัครพี่ว่าลองไปก็ไม่เสียหาย
ลองไปสมัครนะคะเผื่อเขาอยากจะลงทุนในแบบว่าหุ้นกลุ่มสมุนไพรในเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนี่เห็นไหมบ้านเราเขาก็มีของดีเหมือนกันแต่อันนี้คือเขาจะเลือกลงทุนในบริษัทที่มีการเติบโตที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ ใช่ อ่าเจอ ใช่ ถูก ใช่แล้วก็เลือกวิเคราะห์หุ้น
อืม ค่ะ
ที่ เขาอย่างที่พี่บอกเขามีการพบปะเข้าพบบริษัทเนี่ยกว่าพันบริษัทต่อปีเลยแล้วเขาก็คัดเลือกออกมา
เออ อืม ค่ะ
เฟ้นเลือกหุ้นที่มีการเติบโตสูงแล้วก็มีการได้รับสิทธิบัตร
เออ
แล้วก็มีเรียกว่ามีความสามารถในการแข่งขันในตลาด
อ่าโอเคทีนี้เรื่องผลตอบแทนที่ผ่านมาบ้างล่ะคือคุยกับแอบคุยกับพี่โจ๊กไปเหมือนกันว่าเนี่ยตอนเนี้ยในเรื่องของการลงทุนหุ้นกลุ่มแบบนี้เนี่ยมันร้อนแรงมากแล้วที่สำคัญก็คือบางทีมันอาจจะต้องระวังเรื่องของความเสี่ยงด้วย
ที่สูง อืม ค่ะ อือฮึ
ที่มันผันผวนเกินไปแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่องพี่อีก็แพงแพงนะผลตอบแทนของกองนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะพี่ปอมคะ
อืม อันนี้ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งแน่นอนว่าผลตอบแทนก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนต้องจับตาดู
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่ากองทุนนี้นะคะเขาสามารถเอาชนะเกณฑ์มาตรฐานได้อย่างต่อเนื่อง
อืมอืม
ทั้งรายปีแล้วก็ย้อนหลังเลย
ค่ะ
ถ้าดูรายปีนะของปีที่แล้วทีน่าอาจจะร้องโอ้โหเลยเพราะว่า
อ๋อ
ปีที่แล้วเนี่ยทั้งปีเนี่ยกองทุนให้ผลตอบแทนประมาณ60%
โอ้โหนี่ <laughs> ดีไหมดีไหมโอ้โหเอ้ย60กว่าเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าดีค่ะยาวดี แต่เกณฑ์มาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะอันืนี้ก็เป็นอานิสงส์ที่กองทุนเราเนี่ย
อ ม ค่ะ
มีการ overweight ให้น้ำหนักในหุ้นยาในหมวดไบโอเทคเมื่อกี้น่าจะมีการพูดถึงบ้างแล้ว
ค่ะ อืม อ่าใช่ใช่ใช่เทคโนโลยีชีวภาพอะไรอย่างนี้
ซึ่งกลุ่มนี้นะคะ ใช่ถูกต้องปีที่แล้วเนี่ยหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยขึ้นไปกว่า 70%
อื
ทำให้กองทุนเนี่ยก็ได้อานิสงส์ตรงนั้นไปแต่ว่าในต้นปีนี้เองเนี่ยมันก็มีการ
ม ค่ะ
sell off แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนี่ยกองทุนก็ยังสามารถเอาชนะเกณฑ์มาตรฐานได้อยู่
ค่ะ
ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยก็ให้ผลตอบแทนอยู่ที่
อืม
15%
อ๋อ
ประมาณ
โอ้โหใช้ได้เลยทีเดียวเนาะ
อืม
คือหลายคนน่ะอาจจะแบบมีคำถามว่าโฮ้ยมาซื้อกองที่ลงทุนเกี่ยวกับ healthcare หรือหุ้นสุขภาพตอนเนี้ยจะไหวเหรอติดดอยไปแล้วมั้งแต่จริงๆเราอาจจะต้องมองอีกมุมหนึ่งว่ากองเหล่านี้เป็นลักษณะของกอง Active
อืม แล้วก็ใช่แล้วก็
ใช่ไหมคะ
bottom up
เออแล้วก็เขาก็เฟ้นเลือกหุ้นจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้า Fund Manager ทีมเขาเก่งๆเนี่ยเขาก็จะสามารถหาหุ้นดีที่ราคายังไม่แพงได้อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ ต้อง
น่าสนใจอ่ะพี่ปอม แต่ว่าถ้าเนี้ยจะเปิดให้กับบรรดาคนไทยได้เข้ามาลงทุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าของบลจกสิกรไทยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะเปิดประมาณช่วงไหนแล้วก็รายละเอียดการจองซื้อหรือว่ารายละเอียดการซื้อขั้นต่ำอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงคะพี่ปอมคะ
จริงๆเรามองไว้ว่าจะออกประมาณเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะแต่ว่าในรายละเอียดการซื้อขายเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ที่
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
call center ของเราได้
อ๋อโอเคเลยตักแพงไหมอ่ะ
ไม่แพงค่ะเริ่มต้นเท่ากันทุกกองทุน5,000 บาท
ไม่แพงใช่ไหม เริ่มเริ่มต้นเท่ากันทุกกองทุนแบบนี้โอเคโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้มีการกระจายความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนก็บอกว่าโอ๊ยอยากจะออกไปลงทุนต่างประเทศบ้างแต่ว่าคราวนี้เราไปในอีกหนึ่งมิติคือเราไปในมิติของอุตสาหกรรม
ใช่ อ่าใช
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะมาตอบโจทย์เทรนด์สุขภาพเทรนด์ใหญ่ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้
่ ต้อง
เราเองเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปเจ็บใจทุกครั้งที่เราจ่ายตังค์ซื้อยาจ่ายตังค์หาหมอ
อ่า ใช่ค่ะอืม
ใช่ไหมคะ
เป็นเรื่องใกล้ตัวเนาะ
มอง เป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราจะสามารถเข้าใจได้ไม่ยากมากนักนะคะสำหรับกองนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีขายใช่ไหมคะคุณพี่คะ
แต่ถ้าจะให้น่าจองไว้เดี๋ยวพี่จะโทรไปตามเลย
เออเออ โทรไปตามใช่ไหมคะโอเคอะค่ะจองไว้หลายกองแล้วค่ะก่อนหน้านี้เสียดายคราวนี้ต้องเอาให้ได้เลยเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าล้นหลามมากเปิด IPO ทีไรกองของ KAsset เนี่ยไม่เหลือถึงเราสักทีเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตขอเอากลับไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนนะคะแหมภาพดูแบบว่าดูซอฟต์ใสอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะลองไปใช้ว่านุ่มขนาดนั้นหรือเปล่าไม่ใช่หมายความว่ากองนี้ให้ผลตอบแทนที่ตามที่เราต้องการหรือเปล่าแล้วก็จะกระจายความเสี่ยงในพอร์ตเป็นอย่างไรซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่บรรดานักลงทุนจะต้องเอาไปประกอบด้วยคือเราอย่าดูแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะพี่ปอมขาพี่ๆเขาบอกไว้
ใช่ เออ อืม ค่ะ ได้ค่ะ อืม <laughs> ใช่ค่ะ
เราต้องมีการกระจายความเสี่ยงที่ดีด้วยนะคะแต่ถ้าสำหรับใครนะคะอยากจะมาช้อปปิ้งกองทุนรวมเก๋ๆแบบที่หน้าแบบนี้เนี่ยนะคะก็สามารถเดินไปได้เลยที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือว่าอยากจะขอคำแนะนำดีๆนะคะจากบรรดาพี่ๆ
ถูกต้อง
expert นี่ที่ KA หรือว่า KAsset ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่
ค่ะ
Contact Center ของบลจ.กสิกรไทยนั่นเองวันนี้ต้องขอบคุณพี่ปอมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวยังไงแล้วเนี่ยโอกาสหน้าหนูจะกลับมาช้อปปิ้งใหม่หาข้อมูลดีๆมาต่อยอดเงินกันใหม่นะคะ
ยินดีค่ะ
วันนี้ต้องรีบเอาชุดไปคืนเขาอะค่ะ
อ๋อ
ตรวจไหมสรุป
เดี๋ยวพี่ตรวจนิดนึงแล้วกันเนาะเออ
อ๋อตรวจนิดนึงได้เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้นะคะเดี๋ยวหนูไปตรวจให้พี่ไปตรวจกับหนูก่อนดีกว่าเดี๋ยวให้คนอื่นเขาเห็นเอาว่าเราเป็นอะไรมากนะคะพี่คะเชิญทางนี้นะคะพี่คะ
ค่ะ ได้โอเค ค่ะ